ก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในวิถีชีวิตดีพอดแคสต์ คุณอยู่กับผม หมอก๊อตพลธวัฒน์ครับ ทุกวันนี้ตื่นมาตอนเช้าเป็นยังไงกันบ้างครับ อากาศนี่หนาวเย็นในหลายพื้นที่เลย มีเสียงนกร้อง มีแดดยามเช้าที่เหมือนจะสดใส แต่พอเราเปิดม่านออกไปปุ๊บ ทำไมมันดูขมุกขมัวแปลกๆ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหมอกหรือว่าเป็นควัน ก็เลยลองเปิดหน้าต่างดูครับ สูดเข้าไปฟอดหนึ่ง ชัดเลยว่ามันเป็นควันไม่ใช่หมอก แสบหูแสบตาไปหมด ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันในเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยแหละครับ ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติในตอนนี้เลย คนทุกคนไม่ว่าจะเด็กหรือไม่ว่าจะผู้ใหญ่ ก็กำลังประสบปัญหานี้กันใช่ไหมครับ ท้องฟ้าที่ขมุกขมัว บางคนเป็นภูมิแพ้กำเริบ ไอจาม หรือเลือดกำเดาไหลก็มี แน่นอนว่าช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพ จากไอ้เจ้าฝุ่นจิ๋วๆเนี่ยแหละ แต่ว่าเชื่อไหมครับ มันส่งผลต่อร่างกายของเราตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักเจ้าฝุ่น PM สองจุดห้า นี้กันก่อนนะครับ ฝุ่น PM สองจุดห้า คืออะไร PM สองจุดห้า ย่อมาจาก Particle Matter with Diameter of less than ทู พอยต์ ไฟว์ Micron หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือ อนุภาคที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน ฟังไทยแล้วก็ยังงงใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ ไอ้ สองจุดห้า ไมครอนเนี่ยมันเล็กขนาดไหนกันเชียว ไมครอนก็คือหน่วยวัดความยาวที่มีขนาดเท่ากับ หนึ่งในล้านของ หนึ่ง เมตร นึกออกไหมครับ หนึ่ง เมตรประมาณเท่านี้เนาะ แล้วมันเล็กไปขนาดเนี้ย หนึ่งในล้าน ถ้ายังนึกภาพไม่ออกอีกว่าไอ้เจ้า สองจุดห้า ไมครอนเนี่ยมันเล็กขนาดไหน เราลองมาเทียบกับสิ่งรอบๆตัวเราดูนะครับ ตัวอย่างเช่นเส้นผมของมนุษย์ เส้นเล็กๆเนี่ยแหละ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ไมครอน แปลว่าเจ้าฝุ่น PM สองจุดห้า มีขนาดเล็กกว่าเส้นผมของเราถึง สามสิบ เท่าเลยนะครับ หรือว่าแม้แต่ฝุ่นในบ้านทั่วๆไป ฝุ่นที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยแหละ จะมีขนาดประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ไมครอน แปลว่าฝุ่น PM สองจุดห้า อนุภาคขนาดเล็กจิ๋วเนี่ย เล็กกว่าฝุ่นที่เรามองเห็นถึง สี่สิบ เท่า เป็นยังไงบ้างครับ พอที่จะจินตนาการความเล็กของมันออกไหมครับ ว่ามันเล็กขนาดไหน แล้วก็ด้วยความที่มันเล็กจิ๋วเนี่ยแหละครับ มันก็เลยทะลุทะลวงไปได้ในทุกๆที่เลย ทะลุไปยังส่วนต่างๆของร่างกายของเราได้ ส่งผลต่อสุขภาพของร่างกายของเราเนี่ย แทบจะทุกระบบเลย เดี๋ยวเราลองมาค่อยๆคิดภาพตามกันดูนะครับ เราลองมาจินตนาการตามกันดูนะครับ อนุภาคฝุ่นที่ลอยฟุ้งอยู่เต็มอากาศเนี่ย ฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามันเล็กจิ๋วขนาดไหน ลอยอยู่เต็มไปหมดเลย เมื่อมันสัมผัสกับปราการชั้นนอกสุดของร่างกายเรา ก็คือผิวหนังนั่นเอง เจ้าฝุ่นตัวนี้ก็จะทำให้ผิวหนังของเราเกิดอาการระคายเคืองขึ้น ผลในระยะสั้นก็คือเราจะมีอาการผื่นแพ้ น่าจะมีหลายๆคนที่เคยเป็นใช่ไหมครับ ช่วงที่ฝุ่นมาทีไรก็จะมีผื่นคัน ผื่นแดงขึ้นตามตัวเป็นเป็นหายๆ บางทีก็ไม่รู้สาเหตุ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเกิดจากฝุ่นก็ได้นะครับ ส่วนใครที่เป็นโรคผื่นแพ้ผิวหนังเดิมอยู่แล้วเนี่ย ก็ยิ่งไม่ต้องสืบเลย อาการเป็นหนักกว่าเดิมแน่นอน ส่วน ในระยะยาวการอักเสบ เรื้อรังซ้ำๆแบบนี้เนี่ย มันจะเร่งกระบวนการแก่ชราของผิวให้เกิดเร็วขึ้น คอลลาเจนลดลง มีริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำก่อนวัยอันควร ดูแก่กว่าอายุจริงได้ครับ แล้วก็ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย การอักเสบเรื้อรังซ้ำๆก็สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวหนังได้เหมือนกันครับ บางคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนแพ้ง่ายขนาดนั้นนี่นา ไปในที่ที่มีฝุ่นเยอะแต่ก่อนก็ไม่เห็นจะมีอาการอะไรอย่างนี้เลย ทำไมถึงมามีอาการเอาช่วงที่ PM สองจุดห้า ขึ้นสูง เราลองย้อนกลับไปในเรื่องของขนาดของฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับ ว่ามันเล็กจิ๋วขนาดไหน เล็กกว่าเส้นผมของเราถึง สามสิบ เท่า ขนาดเส้นผมของเราเนี่ยมันยังแทงผ่านผิวหนังขึ้นมาได้เลย นับประสาอะไรกับอนุภาคที่มีขนาดเล็กขนาดนี้ครับ มันก็สามารถทะลุเข้าไปยังรูเปิดต่างๆของผิวหนังเราได้ ซึ่งผิวหนังเราเนี่ยมีรูเปิดอยู่เต็มไปหมดเลยนะ แล้วด้วยความที่มันผ่านเข้าผิวหนังของเราไปได้ กระบวนการอักเสบก็เลยรุนแรงเป็นพิเศษนั่นเองครับ ขนาดยังไม่ทันได้หายใจเราก็ยังไม่รอดจากอันตรายของมันเลยนะครับเนี่ย พูดถึงเรื่องหายใจเราก็มาจินตนาการกันต่อนะครับ เมื่อกี้เรายืนอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งเนาะ มีฝุ่น PM สองจุดห้า ฟุ้งเต็มไปหมด ผิวหนังเราระคายเคืองไปเรียบร้อยแล้ว เราก็สูดหายใจฟืดเข้าปอด ลึกๆเข้าไป อากาศผ่านเข้าไปในโพรงจมูก ผ่านไปยังคอหอย หลอดลม แล้วก็ลงเข้าสู่ปอดของเรา แต่ว่าต้องแจ้งข่าวดีอย่างนี้ครับ ร่างกายของเราเนี่ยฉลาด มีระบบป้องกันฝุ่น ตั้งแต่โพรงจมูกของเราจะมีขนจมูกที่คอยดักจับฝุ่นละอองขนาดใหญ่ออกไปได้ มีการผลิตเมือกเพื่อดักจับสิ่งแปลกปลอมขนาดเล็ก ทางเดินหายใจก็จะมีเซลล์ขนเล็กๆที่ชื่อว่าซิเลีย จะเป็นลักษณะเป็นขนๆแบบนี้แหละครับ ที่คอยโบกพัดเมือกที่ดักจับฝุ่นเนี่ยออกมาเป็นเสมหะ ให้เรากลืนลงคอไปหรือว่าไอออกมานั่นเอง แต่ว่าต้องแจ้งข่าวร้ายครับ ว่ากระบวนการทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันได้ผลดีกับฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ แต่ว่าฝุ่นที่มีขนาดเล็กจิ๋วอย่าง PM สองจุดห้า เนี่ยมันแทบจะไม่ได้ผลเลย ฝุ่น PM สองจุดห้า สามารถเข้าสู่ถุงลมในปอดได้ แล้วก็บางส่วนเนี่ยสามารถทะลุเข้าสู่กระแสเลือดของเราได้ เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากขึ้นไปอีก ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าต่อๆไปนะครับ เรากลับมาที่ผลกระทบต่อทางเดินหายใจของเรากันก่อน ในระยะสั้นก็จะมีอาการระคายเคืองในโพรงจมูก คอ แล้วก็หลอดลม อ่า ทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ใช่ไหมครับ ออกไปข้างนอกช่วงที่ฝุ่นระบาดเนี่ย โอ้โห ทำไมมันเคืองจมูก เคืองคอ เจ็บคอไปหมดเลย เราก็จะมีอาการไอ จาม คัดจมูก น้ำมูกไหล หายใจลำบาก แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในทางเดินหายใจด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเล่าเลยว่าในฐานะที่เป็นหมอเนี่ย บอกเลยว่าช่วงไหนที่ฝุ่นขึ้น จะมีคนไข้มาปรึกษาด้วยเรื่อง ไอเจ็บคอ เสมหะ น้ำมูกไหล คัดจมูกนอนไม่หลับอะไรพวกนี้เยอะมากเลยครับ ซึ่งหลายคนก็ยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าสาเหตุพวกนี้มันเกิดจากฝุ่น นอกจากอาการระคายเคืองก็จะทำให้ผู้ป่วยมีโรคทางเดินหายใจต่างๆ เช่นโรคหอบหืด ถุงลมโป่งพอง คนที่เป็นโรคพวกนี้ก็จะมีอาการกำเริบขึ้นมา ต้องเข้าโรงพยาบาลพ่นยาหายใจไม่ออก ลำบากกันไปครับ ส่วนผลในระยะยาวก็เกิดการอักเสบเรื้อรังใช่ไหมครับ แน่นอนว่าอักเสบเรื้อรังก็คือมะเร็งปอด แล้วก็ลดการทำงานของปอด ลดประสิทธิภาพของปอดเราลง โดยเฉพาะในเด็กที่ปอดของเขายังพัฒนาไม่สมบูรณ์ เอาล่ะเรากลับมาที่จินตนาการของเรากันต่อนะครับ เรายืนอยู่ในที่โล่งแจ้งมีฝุ่นอยู่เต็มไปหมดเลย เราสูดลมหายใจฟืดเอาฝุ่นเข้ามา เข้าสู่หลอดลม เข้าสู่ปอดของเรา แล้วก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ครับ ฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ย มันทะลุถุงลมของเรา เข้าสู่กระแสเลือดของเราได้ แล้วก็แน่นอนครับ มันวิ่งไปที่ไหนเนี่ย ก็จะก่อปัญหาให้เกิดที่จุดนั้น PM สองจุดห้า วิ่งไปเส้นเลือดที่หัวใจ เกิดการอักเสบเรื้อรังมากๆเข้า ก็จะกระตุ้นให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบได้ครับ ก็คือโรคหัวใจวายอย่างที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละ PM สองจุดห้า วิ่งไปเส้นเลือดสมอง ก็จะกระตุ้นให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบครับ ก็คือโรคอัมพฤกษ์อัมพาตที่คนไข้จะอ่อนแรงแขนขาครึ่งซีกนอนติดเตียงนั่นแหละครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการศึกษาว่า PM สองจุดห้า เนี่ยสัมพันธ์กับการเกิดโรคความดันโลหิตสูง งานศึกษาชิ้นหนึ่งในประเทศจีนที่เก็บข้อมูลจากประชากรกว่า แปดแสน คนเลยนะครับ เขาพบว่าการเพิ่มขึ้นของค่าเฉลี่ย PM สองจุดห้า ทุกๆ สิบ ไมโครกรัมต่อตารางเมตรเนี่ย จะเชื่อมโยงกับความเสี่ยงในการเกิดโรคความดันโลหิตสูงที่เพิ่มขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมครับ สิบ ไมโครกรัมที่เพิ่มขึ้น เพิ่มความเสี่ยงของความดันโลหิตสูง สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้เกินขนาดไหนนี่ก็ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ บางวันนี้ขึ้นไปเป็นร้อยเลยเนาะ ต่อไปเรากลับมาที่การเดินทางของเจ้าฝุ่นของเราต่อนะครับ เมื่อกี้ฝุ่นมันเข้ามาอยู่ในเลือดแล้วเนาะ ทีนี้มันก็วิ่งไปทั่วทั้งร่างกายเลย หนึ่งในอวัยวะที่มีเลือดไปเลี้ยงเยอะมากๆ ต้องการพลังงาน ต้องการออกซิเจนเยอะมาก แล้วก็มีความสำคัญกับร่างกายของเรามากๆ นั่นก็คือ ถูกต้องครับ สมองของเรานั่นเอง เมื่อ PM สองจุดห้า เข้าสู่ระบบประสาทและก็สมองของเราเนี่ย ในระยะสั้นเราก็อาจจะมีอาการวิงเวียนมึนงงรู้สึกสมองไม่โล่ง อ่า ใครเคยเป็นนะครับ ตอนไหนที่ฝุ่นขึ้นเยอะๆรู้สึกว่ามันมึนๆนะ รู้สึกสมองไม่ค่อยโล่งเลย ในระยะยาวเนี่ย การสัมผัส PM สองจุดห้า เพราะว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมและก็อัลไซเมอร์ได้ด้วยนะครับ ในผู้ใหญ่ว่าน่ากลัวแล้ว แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเนี่ย ก็คือผลกระทบต่อสมองของเด็กครับ สมองของคนเราจะเติบโตตั้งแต่เกิด จนโตเต็มที่เมื่ออายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งไอ้เจ้า PM สองจุดห้า เนี่ย มันจะสามารถรบกวนการพัฒนาของสมองได้ จากการศึกษาพบว่าเด็กที่สัมผัสกับ PM สองจุดห้า ในระดับสูงเนี่ยจะมีระดับ ไอ คิว ที่ลดลง โดยเฉพาะทางด้านความจำและก็การทำงานของสมองที่ต้องใช้สมาธิครับ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อพฤติกรรมเช่นความสามารถในการปรับตัว การสื่อสาร แล้วก็การควบคุมอารมณ์ที่ลดลงได้ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่น่ากังวลมากๆเลยนะครับ เพราะว่าวัยเด็กเป็นวัยที่สำคัญเนาะ เป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโต แต่ว่าเจ้าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยกลับส่งผลต่อการพัฒนาการของเด็ก ยังไงก็ระวังกันในจุดนี้ด้วยนะครับ อ่ะเรากลับมาที่การเดินทางของฝุ่นของเรากันต่อ เมื่อกี้มันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ไหมครับ มันก็สามารถวิ่งลงไปข้างล่างได้เหมือนกัน อ่ะยังไม่ถึงที่เท้าครับ ขึ้นมาอีกนิดนึง ขึ้นมาอีกนิดนึง ตรงนั้นแหละครับ ตรงอวัยวะสืบพันธุ์ของเราเนี่ยแหละ PM สองจุดห้า มีผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ทั้งชายและก็หญิงเลย โดยในเพศหญิง PM สองจุดห้า ส่งผลให้เซลล์รังไข่ แล้วก็เซลล์ไข่เนี่ยเกิดการฝ่อแล้วก็ตายไปได้ ส่งผลต่อคุณภาพของตัวอ่อนแล้วก็ลดโอกาสในการมีบุตร ในขณะที่เพศชายเนี่ยการสัมผัสฝุ่น PM สองจุดห้า ในปริมาณสูง จะทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็เกิดสารอนุมูลอิสระเรื้อรังต่ออวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายครับ ก็เช่นพวกอัณฑะแล้วก็เซลล์อสุจิพวกนี้เนาะ ส่งผลทำให้คุณภาพแล้วก็จำนวนของอสุจิเนี่ยลดลง เพิ่มอัตราการเกิดอสุจิที่มันผิดรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดไป แล้วก็ลดการผลิตฮอร์โมนเพศชาย ผลลัพธ์ก็คือการเจริญพันธุ์ที่มีลูกยากขึ้นนั่นเองครับ นอกจากนี้ PM สองจุดห้า ยังสามารถผ่านเข้าสู่รกเข้าสู่ทารกที่อยู่ในครรภ์ได้ด้วยนะครับ การศึกษาพบว่า PM สองจุดห้า เพิ่มความเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด น้ำหนักแรกเกิดต่ำ แล้วก็การแท้งที่เพิ่มมากขึ้นได้ แล้วก็ไอ้ฝุ่นที่มันเข้าไปหาเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยแหละ มันยังส่งผลต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์หลายระบบเลยนะครับ เช่นทำลายโครงสร้างอัณฑะในทารกเพศชาย ส่งผลต่อพัฒนาการของระบบประสาทและก็สมองของทารกในครรภ์ด้วยครับ ก็จะเห็นว่าเจ้า PM สองจุดห้า เนี่ย โอ้โห มันไปทั่วระบบทั่วทั้งร่างกายของเราเลย ตั้งแต่หัวจรดเท้า เกิดการอักเสบเรื้อรังทั่วร่างกาย สารอนุมูลอิสระในร่างกายสูงขึ้น เกิดภาวะที่เรียกว่า oxidative stress ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อมันเกิดซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลง เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ หลายๆอย่างเลยครับ หนึ่งในนั้นก็คือมะเร็งนั่นเองครับ มีการศึกษาหลายชิ้นที่บอกว่า PM สองจุดห้า เนี่ย เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งนะ โดยเฉพาะที่เราคุ้นชินกันดีใช่ไหมครับ มะเร็งปอดอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วทุกคนทราบ แต่เชื่อไหมครับว่า PM สองจุดห้า เนี่ย เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งอีกหลายอย่างเลย ยกตัวอย่างเช่นมะเร็งหลังโพรงจมูก อันนี้ก็เข้าใจได้เนาะ มันอยู่หลังโพรงจมูกของเราที่เราหายใจเข้าไป แต่ว่ามันยังสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งเต้านม ได้ด้วยนะครับ ก็ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็น่าจะกลัวแล้วก็กังวลกันใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าการจัดการกับปัญหาฝุ่นเนี่ยมันต้องอาศัยนโยบายระดับโอ้โหภาครัฐเลย อาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน หยุดเผากันนะ เปลี่ยนรถที่มีคุณภาพที่ไม่ปล่อยควันดำกันนะ ซึ่งมันก็คงเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ใช้ระยะเวลานานครับกว่าจะแก้ปัญหาไปได้ แต่ว่าสิ่งที่เราสามารถเริ่มได้เลยเนี่ย ก็คือเราสามารถป้องกันด้วยตัวเองได้ก่อนครับ ก็อยากจะขอเชิญทุกคนมาป้องกันตัวเองจากเจ้าฝุ่นร้ายที่เล่าไปให้ฟังทั้งหมดเนี่ยโอ้โหพิษสงมากมายเลย ด้วยสี่อย่างง่ายๆนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือคอยหมั่นติดตามสถานการณ์ฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นดูด้วยตาเปล่าของเรานี่แหละ เปิดหน้าต่างออกไป โอ้ทำไมมันฟุ้งทำไมมันควันขมุกขมัวขนาดนี้ ต้องป้องกันตัวเองแล้ว หรือว่าติดตามจากข่าวช่องทีวีที่นำเสนอ หรือว่าวิธีที่ง่ายติดตามได้สะดวกมากๆเลยก็คือแอปพลิเคชันในมือถือของเราครับ ก็มีหลายแอปพลิเคชันนะครับ อย่างส่วนตัวหมอก็จะใช้ตัว ไอ คิว Air นะครับ ก็สามารถหาโหลดใน App Store หรือว่า Play Store ได้นะ แล้วก็ในช่วงที่มีฝุ่นขึ้นสูงเนี่ย ก็แนะนำว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ แนะนำให้อยู่ในอาคารที่ปิดประตูหน้าต่างมิดชิด จะได้ไม่ออกไปสูดฝุ่นกันนะ ก็หลังจากปิดประตูหน้าต่างมิดชิดไม่ให้ฝุ่นข้างนอกเข้ามาได้แล้ว แน่นอนว่าในห้องเราก็ต้องเปิดเครื่องฟอกอากาศครับ เครื่องฟอกอากาศนี้ช่วยได้มากจริงๆนะครับ จากฝุ่นที่สูงเป็นร้อยข้างนอกเนี่ย ด้วยเครื่องฟอกดีๆนี้สามารถกรองได้จนต่ำกว่าหลักสิบเลยนะครับ ค่าฝุ่น PM 2.5 ที่แนะนำอ้างอิงตามเกณฑ์ของ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะครับ ก็คือเฉลี่ยไม่ควรเกิน ห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าอยู่ในห้องได้เปิดเครื่องฟอกอากาศได้มันก็ดี แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องออกข้างนอกจริงๆ แนะนำว่าควรจะใส่หน้ากากป้องกันทุกครั้งนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อยากจะเล่าถึงการเปรียบเทียบให้เราได้คิดภาพตามนะครับ ค่าฝุ่น PM2.5 ยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่หนึ่งมวน ในวันที่ค่าฝุ่นพุ่งขึ้นไปสูงเลยเนี่ย เราเคยเช็คกันไหมครับ บางวันนี่สูงเกินร้อยเลยนะ สมมติตีกลมๆสักร้อยนิดๆ นั่นเท่ากับวันนั้นเราสูบบุหรี่ถึงห้ามวนเลยนะครับ สูบบุหรี่ถึงห้ามวนด้วยความจำยอมต่อวัน ไม่อยากจะคิดเลยว่าในหนึ่งปีเนี่ย มันจะเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ทั้งหมดกี่มวน ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยนะครับ ในขณะที่เราหลายๆคนอุตส่าห์ไม่สูบบุหรี่ ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ แต่ว่าตัวเรา คนรอบข้างของเรา หรือแม้แต่ลูกหลานของเราเนี่ยแหละ กลับต้องใช้ชีวิตเหมือนการสูบบุหรี่ทุกๆวัน เพียงเพราะว่าเราหายใจ เท่านั้นเองครับ ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาช่วยกันสร้างความตระหนักถึงอันตรายของฝุ่น PM2.5 ให้เกิดขึ้นในสังคม ไม่ใช่เพื่อตัวเรา ไม่ใช่แค่เฉพาะคนรอบข้าง แต่ว่าอยากจะให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นสักวัน ด้วยความหวังว่าประเทศนี้มันจะมีอากาศที่บริสุทธิ์ให้เราหายใจครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณเป็นห่วงหรือว่าคนที่คุณรัก เพื่อมาร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสังคมนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ